สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด.เรื่อง.อยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
ตอนนี้พวกเราสองคนพาคุณผู้ชมมาที่โครงการ Happy Ville ดอนเมืองจาก Infinite Real Estate นะครับซึ่งตั้งอยู่บนถนนเทิดราชันในย่านดอนเมืองนี่เองนะฮะ
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ
ครับ
ในราคาที่ค่อนข้างที่หยิบจับเป็นเจ้าของง่าย
อืม
รูปแบบโครงการเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือ Happy Ville ดอนเมืองจาก Infinite Real Estate ครับโครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมสองชั้นนะครับในระดับราคา สองถึงสาม ล้านบาทตั้งอยู่ในย่านดอนเมืองสงประภาครับทำเลที่ตั้งของโครงการจะอยู่บนถนนเทิดราชันนะครับซึ่งเป็นถนนเส้นรองที่อยู่คู่ขนานไปกับถนนสงประภาอีกทีนะครับอยู่ลึกจากถนนสงประภาเข้าไปประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรแล้วก็อยู่ห่างจากทางขึ้นลงทางด่วนศรีสมานประมาณ สี่ กิโลครับรูปแบบของโครงการจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรพื้นที่โครงการประมาณ สามสิบสี่ ไร่ครึ่งนะครับมีบ้านอยู่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง ยูนิตซึ่งทั้งหมดจะเป็นบ้านแบบทาวน์โฮมสองชั้นนะครับแล้วภายในโครงการก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นคลับเฮาส์สระว่ายน้ำแล้วก็สวนสาธารณะอยู่ภายในโครงการด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆและรูปแบบของตัวบ้านที่นี่จะเป็นแบบไหนเราจะไปชมกันครับ
คุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวโครงการดูระบบ Security เขาก่อน
ครับ อืม
คือระบบ Security ของที่เนี่ยเขาจะมีป้อมรปภอยู่หน้าโครงการ แล้วก็จะมีรั้วไม้กระดก มี ซี ซี ที วี วงจรปิดอยู่ตรงนี้นะครับ
รถที่ขับเข้ามานะฮะก็จะ identify โดยการเป็นแปะสติกเกอร์ตรงกระจกรถนะฮะ
ใช่ คือถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็คือมีสติ๊กเกอร์ก็คือเข้าได้เลยรปภเขาจะกดเปิดประตูให้
ครับ อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ลูกบ้านไม่มีสติ๊กเกอร์ก็ต้องมาแลกบัตรเข้าไปนะครับคุณผู้ชมตรงส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการแยกโซนเข้าออกชัดเจนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุมคนเข้าออกง่ายหน่อย
ครับ
ส่วนด้านในเนี่ยคุณผู้ชม เวลาเราเข้ามาติดต่อปุ๊บเนี่ยแลกบัตรเรียบร้อยเนี่ยรปภเขาจะเปิดประตูให้แบบนี้
อืม อ่าแล้วก็เดินเข้ามา
พอเรา ใช่พอเราเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็จะเจอถนนเมนที่เป็นถนนเมนของโครงการอยู่ทางด้านนี้
ครับ
ส่วนตัวบ้านที่เป็นบ้านในโครงการอยู่ทางฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ถนนในโครงการที่เป็นถนนเมนตรงนี้คุณผู้ชม มันจะเป็นถนนที่กว้าง สิบหก เมตรนะครับซึ่งจะแยกออกมาทางเป็นเป็นสองฝั่งเข้าออกรถวิ่งสวนกันได้ใช่เกาะกลางเขาเนี่ยเขาจะใส่ต้นไม้ใหญ่สลับกับต้นลีลาวดีไว้ให้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีไม้ดอกไม้ใบให้ร่มเงาตลอดเวลาเราเข้าออกต้นไม้มันสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ครับ มีเกาะกลางตรงกลาง อืม อืม อืม
ถนนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะให้ร่มเงาเยอะพอสมควร
ครับ
ส่วน main facility ของที่เนี่ยจะเป็นคลับเฮาส์ซึ่งอยู่ด้านในเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูครับ
ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมศูนย์กลางอารยธรรมของโครงการนี้ก็คือตัวคลับเฮาส์ตรงนี้
ครับ อ่า
ตัวคลับเฮาส์ตรงนี้จะกอบจะประกอบไปด้วยพื้นที่หลายๆส่วนรวมกันนะครับ
ครับ
อย่างแรกคือมันเป็นพื้นที่จอดรถส่วนกลางด้วย ก็คือมีที่สำหรับ
อ่า
visitor หรือแขกไปใครมาอะไรต่างๆมาจอดรถตรงนี้ได้
มีโซนที่เป็นแบบว่าศาลพระภูมิอยู่ด้านหลังอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็แถวเนี้ยเขาจะทำเป็นสวน ซึ่งสวนเนี่ยจะปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาสลับกับพวกต้นลีลาวดีไว้ให้
ครับ
พวกต้นที่คุณผู้ชมเห็นหลายๆต้นน่ะเป็นหูกระจง ซึ่งมันจะเป็นไม้พุ่มไม้ไม้ที่แตกพุ่มสวย
อืม ครับ
แล้วก็ให้ร่มเงาเยอะ ดังนั้นต่อไปในอนาคตอ่ะพอโครงการมันสมบูรณ์แล้วอีกสัก สองสาม ปีนะ ก็คิดว่าแถวนี้จะมีร่มเงาเยอะพอสมควร
ครับผม
ซึ่งก็จะเอื้อให้พื้นที่ด้านหลังมันน่าใช้ขึ้น พื้นที่ด้านหลังนั่นคือสนามเด็กเล่น
อ่า ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะภายในหมู่บ้านด้วยนะครับผม
อืม ใช่พาเด็กมาเล่นมาอะไรได้ ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นอาคารนี้ก็คืออาคารคลับเฮาส์
อืม
ซึ่งอาคารคลับเฮาส์เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นนิติบุคคลนะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ซึ่งนิติบุคคลอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่กลางหมู่บ้านเลยอะอยู่ center ของหมู่บ้าน
อืม
แขกไปใครมาใครมาติดต่ออะไรก็มาติดต่อที่นี่
พอเราเดินขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเจอกับส่วนของสระว่ายน้ำซึ่งวางไว้ตรงกลางนะครับ
ใช่สระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะแยกเป็นสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะ
ติดกับคลับเฮาส์ ครับ
สระเด็กก็จะเป็นพื้นที่เท่าคุณผู้ชมเห็นส่วนสระผู้ใหญ่เนี่ยจะขนาดความยาว สิบสี่ เมตร ความกว้างประมาณ หก เมตร ระบบเกลือ
ครับ
มาว่ายได้ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบคลอลงคลอรีนอะไรพวกนี้
อืม พื้นที่รอบๆสระก็จะวางเก้าอี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นอะไรเอาไว้ให้นะฮะ
ใช่แล้วก็ลานตรงนี้เป็นลานอเนกประสงค์เวลาจัดประชุมลูกบ้านทำนู่นทำนี่อะไรก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียกว่า
ส่วนกลาง
สาธารณูปโภคส่วนกลางคร่าวๆเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างครับ
ไปกันเลยครับ โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่าง ซึ่งเป็นแบบบ้านมาตรฐานนะฮะอันนี้คือหน้าตาของจริงที่เราจะได้
อืม
ลักษณะเขาจะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม บ้านของที่นี่เนี่ยเขาจะมีอยู่สอง type นะครับ type ที่เป็นแปลงตรงกลางเนี่ยจะเป็น type หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ส่วนแปลงมุมแบบที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็น type หกจุดห้า เมตร หน้ากว้าง หกจุดห้า เมตรนะครับ
อืม
พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร ตั้งอยู่บนขนาดที่ดินประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางวานะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เราจะมาดูกันว่าเขาทำยังไงนะฮะ
เอาเริ่มตั้งแต่พื้นหน้าบ้านเลยคุณผู้ชมคือที่นี่ก็เขาทำพื้นหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีรางรับน้ำก่อนนะครับ
ครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะ ดันพื้นที่ที่เป็น
slope
slope ขึ้นมาที่บ้าน ซึ่ง slope เนี่ยเราไม่ใช่เห็นแค่
อืม
slope แค่นี้นะ ตัวที่จอดรถเนี่ยจะเป็น slope หมดเลย ดังนั้นเวลาเราล้างบ้านหรือล้างทำความสะอาดรถเนี่ยน้ำมันจะไหลลงมา
อืม
ซึ่งก็จะมาลงรองรางระบายน้ำตรงนี้ไหลลงท่อระบายน้ำทิ้งไป
อืม
ไม่ไปรบกวนถนน
ครับ
เพราะว่าตัวถนนเนี่ยเขาทำเป็นถนนที่มี slope เช่นเดียวกัน
ครับ
ทุกอย่างจะไหลลงมาที่ตรงนี้
อืม
ส่วนรั้วที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นรั้วสูงแบบนี้ เป็นรั้วโปร่งๆแบบนี้ เวลาเราจะเข้าบ้านมันก็สะดวก เพราะว่าเราสามารถปีนปีนขึ้นไปได้เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยเราเปิดประตูแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งมันจะเปิดลำบากหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านใหม่อ่ะเมื่อจะฝืดๆหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ประตูลักษณะแบบนี้เวลาจะทำเป็นประตูเรียกว่าประตูที่ใช้งานจริงเนี่ยถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยมันควรจะเป็นประตูรีโมทกดเปิดปิด
อ่า
เพราะเวลาเราขับรถจะถอยเข้าเนี่ยถ้าวันไหนฝนตกเนี่ย
หรือแดดออกแรงๆก็ตามนะฮะ
เราก็ไม่อยากจะเปิดประตูวิ่งมาเปิดประตูบ้านมันจะลำบาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยทำเป็นประตูรีโมททำได้ ถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยหน้ากว้างห้าหรือหกเมตรเนี่ยมันจะทำเป็นประตูเลื่อนยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
ส่วนประตูพับก็ทำได้อยู่แล้วคุณผู้ชม
มันมีแบบม้วนไปเก็บด้านข้างก็มีนะครับคุณผู้ชม
ใช่คือรูปแบบของพื้นที่บ้านที่เขาออกแบบเนี่ยมันทำเป็นประตูอัตโนมัติได้แหละ
ครับ
ส่วนบ้านเนี่ยตรงนี้ที่เป็นที่จอดรถอะคุณผู้ชม มันจะจอดรถแล้วมีหลังคาแบบอยู่ในอยู่ในส่วนในร่มแค่ครึ่งเดียว
อืมมันไม่มีกันสาดนะฮะ
ใช่ แล้วก็พื้นเนี่ยเขาจะทำเป็นคอนกรีตเทคอนกรีตไว้ให้แบบนี้เท่านั้น
ครับ
ซึ่งร้อยส่วนใหญ่ร้อยละร้อยอ่ะคือลูกบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาพวกกระเบื้องพวกหินพวกอะไรมาปูกันเอง แล้วแต่ความชอบนะนั่นตรงนี้เขาจะเว้นพื้นที่ไว้ให้
อืม ครับ แล้วก็อาจจะมีการต่อเติมกันสาดแล้วแต่เรา
ใช่ อันนี้แล้วแต่เรา
นะฮะ
ถ้าเป็นบ้านมุมเนี่ยแปลงมุมเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นพื้นที่สวนทางด้านข้างแบบนี้ด้วย
ครับผม
ซึ่งสวนพวกนี้เขาก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ให้ดูว่าเออมันลงต้นไม้ใหญ่ได้นะ
อืม ครับ
สำหรับคนที่มี budget เพิ่มขึ้นมาหน่อย แล้วอยากจะได้พื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกต้นมงต้นไม้บ้าง บ้านมุมลักษณะแบบนี้มันก็ก็น่าสนใจ
อ่า
แต่มันก็จะได้มีน้อยไม่ได้มีเยอะมาก
บ้านแปลงมุมเนี่ยพื้นที่ข้างๆเขาจะปูหญ้าไว้นะฮะบ้านไหนที่เลี้ยงสัตว์ใหญ่เช่นช้างม้าวัวควาย
มันก็ไม่มีแบบนั้นป่ะบูม
อ๋อ
อย่างมากก็กระต่ายป่ะหมาแมวอะไรอย่างนี้
อ๋อ โอเคโอเคครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูในบ้านดีกว่าว่าเขาตกแต่งกันยังไงครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราพาคุณผู้ชมไปดูหน้าบ้านที่เป็นบ้านแบบ standard มาตรฐานแล้ว แต่ภายในเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งไว้ให้ดูบ้าง
ครับผม ใช่
ไม่งั้นเราจะไม่มีไอเดียเลยว่าเอ้ยอะไรควรจะวางตรงไหนพื้นที่อะไรจัดยังไง
ครับ
บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้าน type ใหญ่นะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นบ้านที่หน้ากว้าง
อืม
หกจุดห้า เมตร เป็นบ้านแปลงมุม ซึ่งพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยเวลาเปิดประตูมาเราจะเจอส่วนโซฟานั่งเล่นรับแขก
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นโซฟาที่วางเข้ามุมได้
อ่า
จริงเขาไม่ได้แถมมาให้
ครับ
ก็แล้วแต่เราเราจะไปจัดโซฟาอะไรยังไงมาวางก็ได้
ลักษณะของพื้นที่ส่วนด้านหน้าตรงนี้ที่เขาทำเป็น living area เนี่ยคุณผู้ชมมันจะอยู่ติดกับหน้าบ้านแล้วตรงนี้มันจะเป็นส่วนของมุมบ้านพอดีนะครับ
อืม
พอมันเป็นบ้านแปลงมุมเนี่ยตรงนี้มีหน้าต่างสองด้านเราเอาโซฟาเป็นตัว L มาวางอย่างนี้มันก็ดูแบบเหมาะสมดี
ใช่แล้วก็ช่องแสงมันได้ช่องแสงเปิดสองด้าน
นะ
เราสามารถเปิดหน้าต่างเพื่อรับลมหรือชมวิวอะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ ใช่
พื้นที่ตรงนี้ที่เขาวางโซฟาไว้สุดขอบแค่นี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเสา
ครับ
แต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้เราสามารถเอาเก้าอี้มาวางหรือว่าเอาพวก
อืม
sofa bed daybed อะไรมาวางก็ได้
ใช่
สามารถเพื่อที่จะได้นอนเอกเขนกดูได้เพราะนอนเอกเขนกตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถนอนดูทีวีที่อยู่ตรงนี้ได้คุณผู้ชม
อืม ครับ
พื้นที่วางทีวีตรงนี้มันพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะคุณผู้ชมพื้นที่ประมาณเท่าช่องเท่าที่เห็น
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เราบิวคืออย่าอย่าเอาแค่ทีวีมาวางหรือแขวนผนังเฉย
ครับ
บิวตู้บิวอะไรไปเลยจะได้เก็บของเก็บของอะไรได้มากขึ้น
อืม เพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับ พื้นถึงฝ้านี่ก็อยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะครับผม
ใช่
ดัง
ซึ่งถือว่าปริมาตรของบ้านค่อนข้างเยอะนะ สองจุดแปด
อืม
เมตรก็ได้บ้านที่ค่อนข้างที่จะปริมาตรเยอะพอสมควร
ติดพวกตู้แขวนผนังนี่สบายเลยนะฮะ
ใช่ระยะดูทีวีก็อยู่ระดับประมาณ สี่ เมตรสี่เมตรกว่าดังนั้นเนี่ยตรงนี้ใส่ทีวีใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใส่ได้ซึ่งเต็มที่มันก็น่าจะได้
สี่เมตรกว่านะครับ ครับ
ห้าสิบห้า นิ้วอะไรประมาณนี้ซึ่งก็โอเคเวลาเรานั่งดูก็จะได้ดูสบายตาหน่อย
ใช่ อืม
พื้นที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเขาจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้
ครับ
ซึ่งโต๊ะรับประทานอาหารที่จัดวางไว้ให้ขนาดนี้มันก็เพียงพอกับการนั่ง
อืม
ห้าหก คนแหละ
ใช่ จริงๆ อันนี้เป็นขนาดแบบว่า หก ที่นั่งเลยนะฮะแต่ว่าความจริงเขาใส่มาแค่เก้าอี้มาสี่ตัวมาให้ดูเฉยๆ
อืม ใช่
นะฮะ
คือบ้านขนาดบ้านขนาดนี้โต๊ะรับประทานอาหารแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่ต้องใหญ่กว่านี้หรอกนะครับ
ครับ อืม
คือถ้าใหญ่กว่านี้คือไม่ควรจะซื้อบ้านหลังนี้ละ
เออ
แปลว่าสมาชิกในบ้านเรามันเยอะเกินไป
ใช่
นะครับพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้จะอยู่ติดกับส่วนของเรียกว่าส่วนของพื้นที่หลังบ้านนะครับแล้วก็ส่วนของพื้นที่ข้างบ้าน
อืม
ซึ่งพื้นที่ข้างบ้านเนื่องมาจากบ้านหลังนี้มันเป็นแปลงมุมมันก็เลยมีประตูชุดที่เปิดออกไปด้านข้างบ้านได้ คือเปิดออกมาด้านข้างบ้านเนี่ยมันก็จะลดระดับลงมาหน่อยนึงนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นสวนปกติเนี่ยมันเป็นสวนที่เขาปูหญ้ามาให้เราธรรมดาแต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นเด็กไม้ทำเป็นบ่อปลาทำเป็นอะไรพื้นที่ด้านข้างบ้านเนี่ยมันก็ยังพอทำได้ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการใช้งานบ้านนี้เวลานั่งกินข้าวจะได้เห็นวิวอะไรพวกนี้ด้วยครับคุณผู้ชม
พื้นที่ส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเราเดินต่อมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นโซนที่เข้าสู่หลังบ้านแล้วนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่เหลืออยู่อีกนิดหน่อย ซึ่งสามารถบิวพวกเคาน์เตอร์ หรือว่าชั้นวางของได้นะครับผม ซึ่งตรงบริเวณพื้นที่หน้าหน้าด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนของห้องน้ำด้วยนะครับ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะฮะด้วยความที่บ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำอยู่แค่สองจุดนะครับ มันก็จะมีที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ห้องน้ำห้องนี้เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีประตูกั้น ซึ่งจะใช้เป็นประตูบานเลื่อนแทนนะครับ ไม่ได้ใช้ประตูบานสวิง เพราะว่าพื้นที่ของห้องน้ำห้องนี้มันไม่ได้ใหญ่มาก ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะจัดมาเป็นอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ของโมเกนนะครับผม แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shower box ซึ่งก็จะไม่ได้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งกันนะครับผม
คุณผู้ชมจริงๆบ้านจริงมันสุดแค่นี้แหละส่วนข้างนอกเป็นส่วนซักล้างซึ่งจริงๆบ้านเปล่าจะไม่มีอะไรเลยเป็นพื้นที่โล่งๆแต่บ้านหลังนี้เขาลองต่อเติมมาให้ดูว่าด้านหลังเนี่ยถ้าต่อเติมเป็นครัวจะต่อเติมยังไงบ้าง
อืม อ่า
พื้นที่ฟังก์ชันก็ทำมาค่อนข้างที่จะแปลกน่าสนใจนะตรงนี้จะบิ้วเป็นเคาน์เตอร์ทั้งหมดซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ทำครัวทำอะไรตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆสำหรับวางนู่นวางนี่ได้แล้วนี่ก็จะเปิดประตูออกไปส่วนของสวนหลังบ้านได้นะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ด้านที่บูมกำลังยืนอยู่นั้นน่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแปลก
อืม ตรงนี้นะฮะเขากั้นเป็นเคาน์เตอร์
เพราะ อืม ใช่
ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์สูงหน่อยเพื่อที่จะวางพวกเครื่องซักผ้าไว้ข้างล่างได้
อืม ใช่เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าอะไรวางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กั้น curve ไว้แบบนี้เพื่อ
อืม
ตรงนี้สามารถทำเป็นส่วนซักล้างทำนู่นทำนี่ได้หรือเราจะเอาน้ำมาเทแล้วก็เลี้ยงปลาหางนกยูงอะไรพวกนี้ก็พอได้
อืม อันนั้นก็เกินไปนะครับผม
แล้วก็พื้นที่ตรงนู้นด้านบนนะฮะเขาก็เจาะเป็นช่องกระจกไว้ทำเป็นสกายไลน์ให้แสงธรรมชาติส่องมาด้านหลังก็จะได้ไม่มืดจนเกินไปนะครับคุณผู้ชม
อ๋อ ครับ
แต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับคนที่อยู่เรียกว่าทาวน์โฮมจะมีพื้นที่หลังบ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็อยากจะต่อเติมกันแหละนะครับคุณผู้ชมแต่จริงๆเรื่องพวกนี้เราต้องดูดูหมู่บ้านเราดูเพื่อนบ้านเราดูสิทธิ์ของคนอื่นด้วยเพราะว่าการต่อเติมหลังบ้านเนี่ยบางทีมันผิดกฎกติกาผิดระเบียบแล้วเป็นลิดรอนสิทธิ์ของคนอื่นที่เป็นเพื่อนบ้านเราซึ่งเขาไม่ได้ต่อเติม
ใช่ ครับ อืม
ดังนั้นตรงนี้ผมอยากให้ฝากให้คุณผู้ชมพิจารณาด้วยสำหรับเรื่องของการต่อเติมพื้นที่หลังบ้านครับคุณผู้ชม
ครับผม
คุณผู้ชมชั้นสองเนี่ยเราขึ้นได้ด้วยบันได
ครับ ถูกต้องครับไม่ได้ขึ้นลิฟต์โอ้โห
ไม่มีลิฟต์เออไม่มีลิฟต์คือบันไดชั้นสองเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับส่วนของประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ
มา ครับ
ซึ่งรูปแบบของบันไดเขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาเนี่ยให้มันมีช่องแสงอยู่ตรงนี้ตรงส่วนของตรงชานพักบันได
อืม
ตัวช่องแสงตรงนี้ดีนะเพราะว่ามันจะช่วยดึงแสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาในส่วนของโถงบันไดทำให้บันไดมันสว่างเวลากลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟเดินเข้าเดินเดินขึ้นเดินลงมันจะได้ปลอดภัย
เป็นพื้นที่นั่งของคุณรปภประจำบ้านนะครับ
คุณพ่อคุณแม่นั่งเฝ้ารอลูกมาหรือยังกลับหรือยัง
อ่าใช่ อ่า
คุณผู้ชมบันไดที่นี่มันจะเป็นบันไดที่ค่อนข้างที่จะใช้พื้นที่น้อยอันเนื่องมาจากว่าเขาต้องการให้พื้นที่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองมีพื้นที่เต็มๆแล้วก็มีระยะความสูงถึงฝ้ามากๆดังนั้นเนี่ยพื้นที่บันไดเนี่ยเลยถูกบีบให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้
อืม อืม
ซึ่งรูปแบบการออกแบบบันไดเขาเลยได้เป็นบันไดเล็กใช้พื้นที่น้อยซึ่งมันจะทำให้เดินขึ้นเดินลงอาจจะไม่สะดวกบ้างเพราะมันชันนะคุณผู้ชมชันแบบนี้เลยนะครับแต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ใช้พื้นที่ใช้สอยด้านล่างกับด้านบนได้ค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่หน่อยครับคุณผู้ชม
อืม ใช่แล้วครับ แล้วพื้นที่ส่วนของใต้บันไดตรงนี้คุณผู้ชมอันนี้เขาทำเป็นห้องเก็บของนะครับ
อืม
ซึ่งด้วยความที่ข้อจำกัดของบันไดอะเนาะมันเลยทำให้ ห้องเก็บของตรงนี้มันเดินเข้าลำบากนิดนึงนะฮะและประตูทางเข้ามันก็ไม่ได้เป็นประตูปกติ
อืม
มันอาจจะเปิดแล้วจะติดติดนิดนึงสำหรับคนตัวใหญ่ๆนะครับ
อืม
อ่า เวลาเราเปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะมีพื้นที่ห้องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเอาของมาใส่ตรงนี้ได้ แต่ว่าของที่เอามาใส่ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่มากนะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าทางเข้าตรงนี้มันไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
ดังนั้นอาจจะเป็นของแบบสูงๆ ไม้กวาด ไม้ม็อบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดึงมาจากตรงนี้พอได้ครับ
บูมบูมลองเข้าไปดูสิอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแคบมากน้อยอยู่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ไปครับคุณผู้ชมไปดูชั้นสองกันครับ เดินขึ้นบันไดมาที่ชั้นสองนะจะเจอโถงส่วนกลางตรงนี้
ครับผม
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นโถงใหญ่หรอกคุณผู้ชมแต่มันเป็นส่วนพื้นที่ที่แจก
อืม
แจกเข้าไปยังส่วนของห้องต่างๆไม่ใช่แจกแบบนั้นครับบูมครับห้องข้างบนเนี่ยก็จะมีห้องที่ประกอบไปด้วยห้องนอนสามห้องเป็นห้อง
แจก อ๋อ <laughs>
master bedroom อยู่ทางนี้แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกสองห้อง
ครับ อืม
ทั้งสามห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันคือห้องนี้นะคุณผู้ชมแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยข้างบนมีห้องนอนสามห้องมีห้องน้ำห้องเดียวจะเพียงพอไหม
ครับ อืม
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยู่กันแค่พ่อแม่ลูก สามสี่ คนเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะพอได้เพราะว่าห้องอีกห้องนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนลูกอาจใช้เป็นห้องทำงานห้องแต่งตัวอะไรไป
อืม
แล้วในคราวจำเป็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถไปใช้ห้องน้ำข้างล่างในการเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำได้เพราะห้องน้ำข้างล่างมันก็ใช้ได้เหมือนกัน
เขาก็เตรียมฟังก์ชันไว้แล้วนะครับ
ใช่เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนกับการมีห้องนอนอยู่ใน master bedroom อยู่ในห้องนอนหรืออะไรพวกนี้
อืม
ซึ่งก็ต้องแลกกันนะคุณผู้ชมคือที่นี่คือต้องการใช้พื้นที่ให้มันคุ้มที่สุด
ครับ
ในขนาดบ้านที่มันไม่ใหญ่จนเกินไป
อืม
ห้องแรกเนี่ยห้องนอนแรกอยู่ทางด้านหลังเป็นห้องนอนเล็กคุณผู้ชมเขาจัดออกมาแนวแบบหวานน่ารักสำหรับเด็กเออสำหรับเด็กผู้ชายกำลังห้าวอะไรอย่างเงี้ย
มุ้งมิ้งนะฮะ อ๋อ <laughs>
ก็ตรงนี้สามารถวางเตียงสามฟุตครึ่งแบบที่เขาวางก็ได้แต่จะวางเตียงห้าฟุตก็วางได้จะทำเป็นเตียงสองชั้นก็ทำได้เพราะจริงๆห้องนี้มันเป็นห้องเปล่าคุณผู้ชมจะวางเตียงด้านไหนก็ยังได้เลยนะครับพื้นที่ปลายเตียงก็วางทีวีวางชั้นวางทีวีได้ ตรงนี้ก็ทำเป็นโต๊ะแต่งตัวเป็นห้องเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นอะไรแบบนี้ได้ข้อดีของห้องนี้ก็คือมันมีหน้าต่างเปิดได้จากสองด้าน มีหน้าต่างเปิดจากด้านนี้ได้แล้วก็เปิดจากด้านนี้ได้ซึ่งมันทำให้โฟลว์ของอากาศเนี่ยมันสามารถโฟลว์ในห้องได้ดีกว่าห้องที่มีหน้าต่างด้านเดียวแน่นอนครับคุณผู้ชม
ส่วนห้องนอนอีกห้องนึงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เดินเข้ามาแล้วนะฮะก็จะเป็นห้องที่เล็กกว่าห้องเมื่อกี้นิดหน่อยเขาแต่งมาโทนแบบ สีเข้มๆหน่อยนะครับวางตุ๊กตาหมีมาตัวหนึ่งก็คงจะเป็นห้องสำหรับลูกสาวนะฮะในเมื่อห้องลูกชายใช้สีชมพูไปแล้วนะครับห้องนี้เขาวางเตียงขนาดสามฟุตครึ่งนะครับเอาชิดหน้าต่างเอาไว้นะครับผมให้ได้แสงธรรมชาติตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้พื้นที่ด้านข้างเตียงฝั่งนี้เนี่ยมันเหลือเยอะขึ้นนะครับพื้นที่ตรงนี้เขาก็เลยสามารถวางแบบพวกโต๊ะหัวเตียงอะไรตรงนี้ได้นะครับติดตู้เสื้อผ้ามาทางนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ วางโต๊ะเครื่องแป้งนะครับส่วนพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเหลืออีกนิดหน่อยนะครับแต่การที่เตียงเนี้ยมันใช้คนเดียวนะครับแล้วก็ วางชิดผนังไปแล้วเนี่ยเราสามารถขึ้นเตียงจากฝั่งนี้ได้ดังนั้นพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้เอาจริงๆก็คือไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเดินผ่านอยู่แล้วนะครับเราสามารถเอาชั้นเอาของอะไรมาวางตรงนี้ติดทีวีแขวนผนังอะไรตรงนี้ได้เต็มที่เลยนะครับผม
ห้องน้ำหนึ่งเดียวของชั้นสองนะครับคุณผู้ชมก็จะวางไว้ตรงกลางส่วนโถงทางเดินด้านหน้าเลยนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะกั้นธรณีไว้ตรงนี้ด้วยเพื่อที่แบบว่า safe ไว้ก่อนเผื่อ แช่น้ำอาบน้ำทำน้ำหกแล้วเทอะอะไรมันจะไม่ไหลออกมาด้านนอกนะครับส่วนภายในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะติดสุขภัณฑ์ของโมเก้นไว้ให้นะครับก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะครับระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเหลือเฟือก็เป็นห้องน้ำที่มีพื้นที่พอสมควรนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่อาบน้ำนะครับซึ่งเขาก็จะให้เรียกว่า shower box มาพื้นที่แบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะติดเว้นพื้นที่ไว้ติดพวกเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีส่วนหน้าต่างระบายอากาศออกด้านข้างด้วยซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดีสำหรับการมีส่วนระบายอากาศในห้องน้ำนะครับมันช่วยทำให้ห้องน้ำนี่มันสะอาดมากขึ้นครับคุณผู้ชม
ส่วนห้อง Master Bedroom เนี่ยคุณผู้ชมเราจะเดินเข้ามาอยู่อีกด้านหนึ่งสู่ฝั่งของหน้าบ้านนะครับซึ่งตัวห้องนี้พื้นที่เขาจะเป็นแบบว่าขนาดเหมือนกับ ขนาดประมาณว่าห้องนอนสองห้องนี้รวมกันนะฮะก็จะใหญ่เป็นสองเท่า
ใช่แต่รูปแบบการจัดของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยพื้นที่นี้มันจัดง่ายมันเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
รูปแบบการจัดที่เขาจัดไว้ให้ดูคือเขาวางเตียงห้าฟุตไว้ตรงนี้
อืม
ซึ่งเตียงห้าฟุตที่วางไว้ตรงนี้ในห้อง master bedroom ไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะเราอยู่สองคนอยู่แล้วควรจะใช้เตียงหกฟุตดีกว่า
ครับ อืม มันควรจะมีพื้นที่ให้เรานอนแล้วมีช่องว่างระหว่างกันบ้าง
ใช่เพราะใครมันจะไปรักกันได้ตลอดเวลา
เออ
นะครับคือวางเตียงหกฟุตไว้ซึ่งเตียงหกฟุตเนี่ยมันจะกินพื้นที่ด้านข้างนิดหน่อยไม่ต้องไปสนใจมันคุณผู้ชมมันมีระยะให้วางอยู่แล้ว
ครับ อืม
เสียพื้นที่หัวเตียงสำหรับวางของนิดหน่อยไปช่างมันนะครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงซึ่งเขาทำระเบียงหน้าบ้านมาไว้นิดหน่อยนะครับระเบียงตรงนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์แต่เป็นระเบียงสามารถใช้งานได้จะตากผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือจะแบบปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ก็ได้เพื่อสร้างบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่ของห้องนี้ที่เหลือนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเขาจะให้มาเป็นห้องเปล่าๆโล่งๆนะฮะผนังส่วนนี้เขากั้นขึ้นมาให้ดูนะครับซึ่งเขาทำเป็นชั้นวางทีวีนั่นเองนะครับซึ่งด้านหลังของชั้นวางทีวีตรงนี้เนี่ยเขาใส่มาเป็น
อืม อืม อืม
walk-in closet นะครับซึ่งตรงนี้ซึ่งไอ้ที่เขาเอา งานศิลปะมาวางเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วคือตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถทำตู้เสื้อผ้าเป็นตัว L ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันน้อยไปเนี่ยนะครับก็ใส่ให้มันรอบนี้ไปเลยนะครับผมแล้วอาจจะทำทางเข้าเล็กๆหน่อยเพื่อให้มันใส่ตู้ได้ใหญ่ขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งกันบ้างที่เป็นบ้านมาตรฐานครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูบ้านที่เป็นบ้านมาตรฐานของจริงบ้างว่าเวลาเราซื้อเราได้อะไรยังไงแบบไหนครับ
ครับ อืม
ซึ่งบ้านที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นบ้านหลังเล็กกว่าบ้านหลังเมื่อกี้นะ
อืม
บ้านหลังนี้มันจะเป็นหน้ากว้างแค่ ห้าจุดห้า เมตร
ก็จะเล็กแคบกว่าอันเมื่อกี้หนึ่งเมตรนะครับ
ใช่ซึ่งพื้นที่ด้านหน้าคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะนี่เขาตกแต่งมาให้ดู
ครับ
ในความเป็นจริงจะเป็นพื้นที่เรียบๆธรรมดาปูคอนกรีตธรรมดาเราจอดรถอยู่แล้วแหละนะครับ
อืม อืม ครับ
เริ่มจากพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านสำหรับ
อ่า
ฟังก์ชันใช้งานแบบถอดรองเท้าใส่รองเท้าเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ก็จะมีชั้นวางรองเท้าอะไรก็วางไว้ได้ด้านนี้เขาเตรียมปลั๊กไว้ให้ด้วยเผื่อเราจะทำงานทำนู่นทำนี่ล้างนู่นล้างนี่ติดนู่นติดนี่แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้
ติดพวกเครื่องล้างแบบพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่
อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะมีปลั๊กอยู่หน้าบ้าน
นะฮะ ฝั่งตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่อยู่อีกบานหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าซึ่งเป็นวัสดุ
อืม
ยู พี วี ซี นะครับผม
ใช่ตัวพื้นเนี่ยตรงนี้ก็จะยกระดับขึ้นมาอีก
อืม
step หนึ่งนะครับเวลาเราเดินขึ้นเดินลงเนี่ย พวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่ไม่ฟุ้งตามไปนะครับหรือเวลาเรากวาดบ้านทำตรงนี้ก็จะทำความสะอาดง่ายหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ครับ
คุณผู้ชมพอเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยตัวบ้านเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องแกรนิโต้ไว้ให้ผนังฉาบเรียบทาสี
ครับ อืม
ตำแหน่งติดตั้งแอร์ติดตรงนี้นะคุณผู้ชม
อืม
ส่วนตรงนี้ที่เป็นส่วนที่เป็น ตู้เก็บของไอ้ชั้นห้องเก็บของใต้บันไดเขาจะติดประตูมาให้แบบนี้แล้วนะครับ
อืมครับ
ส่วนของ ตัวกระจกด้านหน้าตัวหน้าต่างกระจกด้านหน้าก็ติดไว้ให้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปล่าๆนะครับคือเราจะจัดยังไงก็จัดได้ตามใจนะครับด้านนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกไปส่วนของหลังบ้านที่เป็นส่วนซักล้างซึ่งด้านหลังก็จะโล่งๆธรรมดานะครับ
อืม อืมแล้วตรงนี้นะฮะจะเป็นส่วนของประตูทางเข้าห้องน้ำซึ่งอันเนี้ยเขาจะติดมาเป็นประตูบานเลื่อนนะครับลักษณะเขาจะเป็น ยู พี วี ซี เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแต่ผมแนะนำคุณผู้ชมนะว่าให้ปิดประตูนี้ไว้เสมอ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดไว้เนี่ยเราเปิดไว้แบบนี้ เราจะหาสวิตช์ไฟไม่เจอ
อ๋อ
ซ่อนอยู่ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูชั้นสองกันบ้าง
ความ
พื้นที่ชั้นสองก็ วัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้นะครับคุณผู้ชมก็ห้องนอนแต่ละห้องจะได้เป็นประตูหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นยู
ครับ
พี วี ซี เหมือนกันบานทึบแล้วก็มือจับเป็นลูกบิดแบบหมุนแบบนี้นะครับพอเดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เขาติดปลั๊กมาให้ตามตำแหน่งเลยนะครับแอร์ตำแหน่งแอร์เนี่ยติดมาให้ทางนู้นนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างชุดหน้าต่างทางด้านนี้มีคอมแอร์เนี่ยที่เป็นคอยล์แอร์ร้อนเนี่ยจะอยู่ทางด้านนอกแขวนไว้ด้านนอกเวลาเป็นทางนั้นก็เป็นทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชม
อืม
ส่วนห้องที่เป็นห้องนอนเล็กอีกห้องคล้ายๆกันน่ะก็จะเป็นห้องโล่งๆเปล่าๆวัสดุอุปกรณ์เรียกว่าเหมือนกันเป๊ะเลย
เรียกว่าขนาดห้องก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้นะฮะพื้นที่บริเวณชั้นสองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าห้องน้ำห้องนี้มันจะเป็นห้องน้ำที่แชร์ใช้ร่วมกันทั้งสาม
อืม
เป็นใช้ใช้ร่วมกันทั้งสามห้องเลยนะครับ
อืม อืม
ส่วนห้องนอนใหญ่ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยพื้นที่ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะขนาดประมาณเหมือนสองห้องนู้นรวมกัน
ใช่แต่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่แบบเว้าเข้ามาแบบนี้
นะฮะ ครับ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
เวลาเราจะแต่งห้องจะอะไรเนี่ยแม้แต่ห้องนี้มันก็แต่งค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่เพราะมันเป็นห้องสี่เหลี่ยม
ครับ
แต่ถ้าเรา built in เนี่ยมันจะลงตัวกว่านะครับ
อืม
ส่วนของประตูเปิดออกระเบียงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำเป็นประตูชุดแบบนี้มาให้ล็อกแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่สำหรับระเบียงเล็กๆนี้มันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ให้แบบร้อนเราปลูกต้นไม้ได้ครับคุณผู้ชม
ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ดูบ้านตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการ Happy Ville นี่เหมาะสมกับใครครับพี่
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาทาวน์โฮมหรือมองหาบ้านย่านดอนเมืองนะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่าแถวนี้มันมีบ้านให้เลือกเยอะพอสมควร
ครับ
แต่ว่าสำหรับคนที่เลือกโครงการนี้คือต้องบอกว่าเลือกโครงการใหญ่
อ่า
คือโครงการใหญ่มันจะแตกต่างจากโครงการเล็กตรงที่ว่าโครงการใหญ่มันจะมีเพื่อนบ้านเยอะยูนิตเยอะ
อืม อืม
ซึ่งมันจะทำให้มีส่วนกลางเยอะไปด้วย
อืม
อย่างโครงการนี้คุณผู้ชมขนาดของถนนรูปแบบของ Security แล้วก็พวกคลับเฮาส์พวก sport club อะไรต่างๆกับพื้นที่ที่เป็นสวนเขาเนี่ย
อืม
มันก็จะเยอะเป็นเงาตามตัวซึ่งมันก็จะน่าใช้มากขึ้น
ครับ
แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคือโครงการที่เป็นโครงการใหญ่เพื่อนบ้านเยอะเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ
อืม
คนมาช่วยใช้ Facility ส่วนกลางเยอะหน่อย
อืมความพลุกพล่านนะครับ
ใช่แล้วก็เราก็ต้อง make sure ว่าเออ จะรักษาวินัยในการอยู่อาศัยร่วมกันได้ค่อนข้างที่จะดีนิติบุคคลกับกรรมการหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยต้องร่วมมือร่วมใจกันพอสมควรมันจึงจะทำให้ชุมชนที่มันใหญ่ๆแบบนี้เป็นชุมชนที่มันน่าอยู่ขึ้นมาได้
อืม ครับ อืม ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Happy Ville ดอนเมืองจาก Infinite Real Estate นะครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช thinkofliving ครับ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมและโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ